สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิยะดา บุญลอย รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งสองสองศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขาคหกรรมศาสตร์กลุ่มหนึ่ง วันนี้จะมาทำบวดฟักทองค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีฟักทองหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ น้ำปูนใส หางกะทิ หัวกะทิ น้ำตาลทราย และเกลือป่นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราชั่งเตรียมของแล้วพักไว้ จากนั้นนะคะ ให้เรานำฟักทองนะคะ มาแช่ในน้ำปูนใส สามสิบ นาที แล้วก็พักไว้ให้ล้างน้ำให้สะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปในกระทะ ตั้งไฟปานกลาง เมื่อกะทิร้อนแล้ว ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลาย ใส่เกลือป่น จากนั้นนะคะ ให้ใส่ฟักทองนะคะ ต้มให้พอสุก ใส่หัวกะทินะคะ คนให้เข้ากัน ตั้งไฟจนเดือดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พักไว้เลยค่ะ จัดใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ